ก็ไอ้อันนี้มันวางอยู่ในบ้านตั้งนานแล้ว
เพราะมันมองเห็นได้
เมาช่ำยำบันเทิง
ช็อกไปทั้งโซเชียลเลยค่ะ เมื่อจู่ๆสาวลำไยไหทองคำออกมาประกาศเลิกแฟนหนุ่มปุ้ย L.กฮ. แบบฟ้าผ่า ทั้งที่ทั้งคู่เพิ่งจะสวีทหวานในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา ซึ่งจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ กลายเป็นเรื่องช็อกหนักในเช้าวันจันทร์เลยค่ะ เมื่อนักร้องสาวลำไยไหทองคำได้ออกมาประกาศข่าวช็อกให้แฟนคลับได้ทราบตรงกัน ว่าตอนนี้เธอได้ลดสถานะความสัมพันธ์กับแฟน นักร้องนำวงร็อกแดนใต้ ปุ้ย L.กฮ. ที่คบหาดูใจกันมายาวนานถึง เก้า ปีแล้วโดยลำไยได้โพสต์กลาง เฟซบุ๊ก ไว้ว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอด ตอนนี้สถานะพี่ปุ้ยลำไยคือโสดนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สาม แต่คุยกันแล้วว่าขอจบกันด้วยดี ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไม่ขอตอบคำถามใดๆนะคะ ท่ามกลางแฟนๆต่างงงหนักมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันแน่ เพราะในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเพิ่งเห็นทั้งคู่สวีทหวานกันอยู่เลยพร้อมทั้งเข้ามาถามให้กำลังใจ เพราะเห็นทั้งคู่คบดูใจกันมาตั้งแต่ไม่ดัง ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันล่าสุดงานนี้ทางหนุ่มปุ้ย L.กฮ. ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นไว้ว่า ขออนุญาตเอารูป สิบ ปีที่แล้วมาลงนะครับ พร้อมบอกว่าน้องลำไยไม่เคยมองคนที่ความดังหรือทรัพย์สินเงินทอง น้องลำไยไม่เคยคิดว่าตัวน้องลำไยดังมากๆ และจะต้องเลือกคนใหม่ เราดีต่อกันมาตลอด ตอนนี้ถ้าถามผม ผมว่าเราสองคนรักและผูกพันกันมาก ความรักก็ยังอยู่ที่เดิม ผมก็ยังอยู่ที่เดิม น้องลำไยก็อยู่ที่เดิม แต่แค่บางมุมมองอาจจะมองกันไม่เหมือนเดิมผมเคยบอกน้องลำไยเสมอว่าเรามาเป็นครอบครัว เราไม่ได้มาติดคุก เราสองคนมีอิสระทางความคิดเท่าเทียมกัน จะไม่มีคำเอออด่าทอสาดเสียดทำลายเอาชนะกัน เราจะมีแค่ความเข้าใจกัน จริงๆเราเคยคุยกันในเรื่องใช้ชีวิตกันมาสักพักแล้วครับ ว่าถ้าวันหนึ่งต่างคนต่างอยากลองใช้ชีวิตกัน เราจะต้องเป็นแบบไหน และปฏิบัติตัวอย่างไร ก็ได้คำตอบว่าเราจะดูแลกันไปมากันได้เหมือนเดิม ผมก็จะพยายามเลี่ยงๆไม่เข้าบ้านวันที่น้องลำไยอยู่บ้านคืนนี้ผมอยู่เชียงใหม่ พรุ่งนี้ผมเล่นพะเยา มะรืนผมกลับบ้าน อันดับแรกผมต้องเก็บที่นอนลงมานอนข้างล่าง และคิดทบทวนทุกอย่างให้ดีอีกรอบ แล้วถามน้องลำไยอีกครั้งว่าเราตกลงแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับ ถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะ ผมก็จะขนที่นอนนอนไกลจากน้องลำไยอีกห้องนึง แล้วก็คิดทบทวนทุกอย่างอีกรอบ แล้วผมก็จะถามน้องลำไยอีกว่าเราตกลงแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับ ถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะ ผมก็จะขนที่นอนลงมานอนห้องถัดไปไกลกว่าห้องเดิม แล้วผมก็จะคิดทบทวนอีกรอบ แล้วผมก็จะถามน้องลำไยอีกครั้งว่าตกลงแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับ ถ้าน้องลำไยตอบว่าค่ะ รอบนี้ผมก็จะขนที่นอนไปนอนห้องซ้อม แล้วก็จะไม่ถามอะไรอีกเลย แต่บ้านมีหลายห้องนอน พี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ทุกๆคนเชื่อผมนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นธรรมดาของธรรมชาติ ทุกอย่างมีเสื่อมมีดับสลายตามธรรมชาติ วางให้ไว อย่าไปแบกไปถือไว้ เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเบาลงค่ะ เรียกว่าเป็นการปิดฉากรักคู่รักมาราธอนที่คบหากันยาวนานกว่า เก้า ปี อย่างลำไยไหทองคำและหนุ่มปุ้ย L.กฮ. แบบช็อกวงการบันเทิงอีกคู่ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ